กลางกรุงเทพที่แสงแดดยามบ่ายส่องกระทบฟุตบาทร้อนระอุ เสียงแตรรถยนต์ดังแสบแก้วหู กลิ่นควันดำจากท่อไอเสียคลุ้งไปทั่วถนน ชายขอทานในเสื้อผ้าขาดุงริ่ง นั่งเหยียดยาวข้างถนนที่มีผู้คนเดินผ่าน ฝุ่นจับแน่นอยู่บนมือเปื้อนคราบโคลนของเขา ผู้คนเบือนหน้าหนี บางคนมองด้วยสายตาดูแคลน ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือวรากร มหาเศรษฐีหมื่นล้าน ที่ปลอมตัวเป็นขอทานเพื่อทดสอบหัวใจมนุษย์ วันนั้น วรากรเหลือบมองหญิงสาวในชุดกระโปรงสีครีม เธอเดินผ่าน รองเท้าส้นสูงแตะพื้นด้วยจังหวะมั่นใจ เธอคือซินเดอเรลล่า หญิงสาวธรรมดาที่กลายเป็นเจ้าสาวของเขาเพียงข้ามคืน เธอมองเขาแวบหนึ่ง ริมฝีปากแดงสดเม้มแน่น แต่สายตาเต็มไปด้วยความรังเกียจ วรากรจับตาดูทุกกิริยา มือของเธอเอื้อมไปเปิดกระเป๋าแบรนด์เนม เขาคาดหวัง แต่เธอกลับหยิบโทรศัพท์มือถือราคาแพง แนบหูด้วยสีหน้าหงุดหงิด เสียงเธอชัดเจน นี่ถนนกรุงเทพสกปรกไปหมดเพราะคนอย่างนี้ คำพูดนั้น เหมือนสายฟ้าฟาดกลางอกวรากร เขาแทบไม่เชื่อหูตัวเอง หญิงสาวที่เขาคิดว่าเป็นคนใจดี กลับเปล่งเสียงเย็นชาอย่างเลือดเย็น วรากรหลับตาแน่น หัวใจเต้นระส่ำ กลิ่นขยะที่ปลิวตามลมตีเข้าจมูกยิ่งทำให้เขาคลื่นไส้ ผู้คนเริ่มเหลียวมอง หญิงสาวไม่สนใจ เธอกลับเดินจากไปอย่างเฉยเมย วรากรลืมตา ลมหายใจขาดห้วง มือสั่นเล็กน้อย เงาสะท้อนในแว่นกันแดดสะท้อนภาพเธอที่กำลังหัวเราะกับใครบางคน เขามองตาม เธอกำลังหัวเราะกับชายหนุ่มอีกคน ชายคนนั้นแต่งตัวเนียบ นาฬิกาข้อมือแวววับสะท้อนแสงแดด วรากรจ้องมอง หัวใจเย็นเฉียบราวกับตกลงไปในเหวน้ำแข็ง ซินเดอเรลล่า ภรรยาของเขากำลังกุมมือชายแปลกหน้าท่ามกลางผู้คน เสียงหัวเราะของเธอ ดังก้องในหูวรากร ยิ่งกว่าฟ้าผ่าลงกลางใจ เธอกระซิบข้างหูชายคนนั้น แค่แต่งงานเอาเงินไม่นานก็จะเป็นอิสระ วรากรแทบไม่เชื่อสายตา ริมฝีปากแห้งผาก ลมร้อนจากท่อไอเสียพัดผ่านใบหน้า เสียงหัวเราะทั้งคู่ดังขึ้นอีก ราวกับกรีดแทงลงบนแผลสดในใจเขา วรากรกำมือแน่น ปลายนิ้วจิกลงบนฝ่ามือตัวเอง หยดเหงื่อเย็นเฉียบไหลซึมตามไรผม เขาค่อยๆยืนขึ้นจากพื้น ดวงตาสั่นระริกด้วยแรงอารมณ์ที่เอ่อล้น ขอทาน ไม่มีใครสนใจ แต่มหาเศรษฐี กำลังจะเปิดเผยตัวตน เสียงฝีเท้าของเขา หนักแน่นกว่าทุกครั้ง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความเย็นชาของคนที่ถูกหักหลัง ซินเดอเรลล่าหันกลับมา สีหน้าของเธอเปลี่ยนไปในเสี้ยววินาที ดวงตาของเธอเบิกกว้าง รอยยิ้มเย็นชาหายวับไปจากใบหน้า มือที่กุมชายหนุ่มอีกคนค้างแข็งอยู่กลางอากาศ วรากรยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ในชุดขอทานขาดรุ่งริ่ง แต่ดวงตาคมเข้มยังคงเป็นของมหาเศรษฐี เขามองตรงไปยังเธอ ไม่มีคำพูด ไม่มีรอยยิ้ม แค่สายตาเย็นเยียบ เหมือนมีดที่เชือดเฉือนเธอช้าๆ เสียงรอบข้างเงียบงัน ผู้คนเหมือนหายไปจากถนนเส้นนั้น เหลือเพียงเธอเขาและชายอีกคน เธอกระพริบตาถี่ ริมฝีปากเริ่มสั่น พยายามฝืนยิ้มอย่างคนตั้งสติไม่ทัน ที่รักคือว่าฉันแค่ วรากรยกมือขึ้น สัญญาณเงียบๆที่ตัดทุกคำพูดของเธอ น้ำเสียงเขาเรียบเย็น แต่ก้องชัดเจนเหนือเสียงจอแจบตัว ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น หัวใจเธอกระตุกกุ มือที่จับชายคนนั้นไว้รีบดึงกลับ เหมือนถูกไฟลวก วรากรมองเธอ สายตาแน่นิ่ง แต่แฝงไว้ด้วยแรงกดดันมหาศาล ขอบคุณที่ทำให้ฉันได้รู้ความจริง เธอหน้าเสีย หายใจหอบเหมือนคนวิ่งหนีอะไรบางอย่าง ฉันแค่ เสียงเธอเบาลง ขาดห้วง แต่คำตอบของวรากร เย็นยะเยือกกว่าลมหนาวกลางฤดูร้อน เธอแค่ ใช้ฉันเหมือนกระเป๋าสตางค์ วรากรพูดช้าๆ ชัดทุกถ้อยคำ เสียงเขาเย็นจัดจนข้างถนนเงียบสงัด ซินเดอเรลล่าหน้าซีดเผือด ริมฝีปากไร้สี ดวงตาไหววูบด้วยความตื่นตระหนก เธอพยายามคว้ามือเขา แต่วรากรก้าวถอย แววตาของเขาแข็งราวกับเหล็กกล้า ชายหนุ่มที่ยืนข้างเธอ เริ่มถอยหลังอย่างระแวง เหงื่อผุดเต็มหน้าผาก วรากรหันไปมองเขา สายตาคมกริบเฉือนผ่านเหมือนใบมีด หวังว่าจะใช้เงินที่เธอได้ สนุกให้เต็มที่ เสียงของเขาต่ำ แต่กดหัวใจเธอลงไปจมดิน เธอสั่นสะท้าน พยายามอ้าปากพูดอะไรสักอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา วรากรหันหลัง ฝีเท้าหนักแน่น เดินจากไปอย่างไม่หันกลับ ทุกย่างก้าวของเขา เหมือนถอนความเชื่อใจ ถอนใจ และถอนเธอออกไปจากชีวิต ผู้คนสองข้างทาง มองตามเขาเป็นสายตาเดียว แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร ไม่มีใครกล้าเอ่ยปาก ทุกคนเพียงเฝ้ามองแผ่นหลังของชายที่จากไป ซินเดอเรลล่ายืนค้างกลางถนน หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบทะลุอก ความเย็นเยียบไหลผ่านสันหลัง เธอหันไปมองชายข้างกาย แต่เขากลับถอยหนี แววตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง อย่าอย่าทิ้งฉัน เสียงเธอสั่นเครือ มือเอื้อมคว้าชายคนนั้น แต่เขาสะบัดแขนหนี พร้อมสายตารังเกียจ ฉันไม่เกี่ยว เขาตะโกนก่อนวิ่งหายไปในฝูงชน ซินเดอเรลล่าชะงัก รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงตรงหน้า เธอหันกลับไป มองแผ่นหลังของวรากรที่เดินห่างออกไปทุกที ขาทั้งสองข้างของเธอแข็งราวกับหิน ริมฝีปากสั่นเทา เสียงผู้คนรอบข้างเริ่มดังขึ้นทีละนิด กระซิบ ซุบซิบ นั่นภรรยามหาเศรษฐีไม่ใช่เหรอ ใช่แต่มาหักหลังแบบนี้ น่าสมเพชจริงๆ เสียงเหล่านั้น ดังเหมือนค้อนทุบลงบนหัวใจเธอทีละคำ เธอหันซ้ายหันขวา ทุกสายตาที่มองมา เต็มไปด้วยความเหยียดหยาม หัวใจเธอเต้นแรง ลมหายใจติดขัด เหมือนอากาศรอบตัวหายไปในพริบตา ซินเดอเรลล่าก้าวถอย รองเท้าส้นสูงกระทบฟุตบาทดังชัด แต่ทุกก้าวหนักอึ้งเหมือนถูกโซ่ตรวนพันธนาการ คำซุบซิบกระทบหูเธอทุกทิศ ราวกับไม่มีที่ให้หลบซ่อน แต่งงานเอาเงิน ใจร้ายกับขอทาน ความจริงเปิดเผยแล้ว เธอปิดหู แต่เสียงเหล่านั้นไม่หายไป ซินเดอเรลล่าทรุดนั่งกลางถนน หัวใจร่วงหล่นจากอก ดวงตาไหวระริก ขณะที่วรากร เดินหายไปกลางแสงแดดบ่าย เสื้อผ้าขอทานยังคงอยู่บนร่าง แต่ศักดิ์ศรีของเขากลับสูงเหนือใครทั้งสิ้น เสียงฝีเท้าของเขาก้องสะท้อนในใจเธอ ดังขึ้น ดังขึ้น จนกลบทุกเสียงรอบข้าง เหลือไว้เพียงความว่างเปล่าในอกเธอเอง ซินเดอเรลล่าก้มหน้าซ่อนน้ำตา สองมือสั่นเทาจิกลงบนเข่าของตัวเอง ลมหายใจขาดห้วงเหมือนจะขาดใจ เธอเงยหน้าขึ้น มองไปทางที่วรากรเดินจากไป แต่ไม่มีเงาเขาอีกต่อไป มีเพียงถนนว่างเปล่า กับแสงแดดที่แผดเผาพื้นคอนกรีตจนร้อนระอุ เธอรู้ทันที ว่าเขาจะไม่มีวันหันกลับมา เหมือนเสียงสุดท้ายที่ดับไปในห้วงความเงียบ เหมือนประตูที่ถูกปิดตายลงตรงหน้าเธอ หัวใจเธอหล่นวูบ มือทั้งสองข้างกำแน่น แต่ความว่างเปล่าก็ยังแน่นอยู่ในอก คนรอบข้างเริ่มส่ายหน้า บางคนเดินหนีไปอย่างดูแคลน บางคนหันไปซุบซิบกับคนข้างๆ ซินเดอเรลล่าฝืนลุกขึ้น เธอเป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เพิ่งเสียทุกอย่างไปในเวลาเพียงไม่กี่นาที เธอก้าวเดินช้าๆ แต่ละก้าวหนักเหมือนแบกภูเขาไว้ทั้งลูก เสียงหัวเราะเยาะของผู้คนดังไล่หลัง ดวงตาของเธอพร่ามัวด้วยหยาดน้ำใส มือที่เคยถือกระเป๋าแบรนด์เนมหรู ตอนนี้เหลือเพียงมือเปล่าและหัวใจว่างเปล่า เธอเดินเลียบฟุตบาท ผ่านผู้คนที่มองเธอเหมือนเป็นเพียงเงา สายลมร้อนพัดผ่านแก้ม ทิ้งไว้เพียงไออุ่นที่ย้ำเตือนความพ่ายแพ้ ทุกย่างก้าว เสียงตอกย้ำในหัวดังก้องไม่หยุด เงินไม่เคยซื้อศรัทธา ความรักไม่ใช่ของเล่น ซินเดอเรลล่าหยุดยืน ริมถนนสายหนึ่งที่เงียบสงัด มองเห็นภาพตัวเองในกระจกหน้าร้าน เธอแทบไม่รู้จักตัวเอง หญิงสาวในกระจก มีเพียงแววตาว่างเปล่า กับเงาสะท้อนของคนที่สูญเสียทุกอย่างไปแล้ว ซินเดอเรลล่าจ้องภาพสะท้อนนั้น ริมฝีปากที่เคยยิ้มอย่างมั่นใจ ตอนนี้กลับสั่นระริกเหมือนเด็กหลงทาง เธอยื่นมือแตะกระจก ปลายนิ้วเย็นเยียบ เหมือนสัมผัสกับความจริงที่ไม่มีวันลบเลือน หัวใจเธอไหววูบ ในกระจก เธอเห็นเงาคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลัง ชายชราคนหนึ่ง ใส่เสื้อผ้าขาวดุงริ่งกำลังนั่งยิ้มอยู่ข้างทาง เขาคือขอทานตัวจริง ที่เธอเคยเมินเฉยเมื่อไม่กี่นาทีก่อน สายตาของเขา อ่อนโยน ราวกับมองทะลุทุกอย่างในใจเธอ ซินเดอเรลล่าสะดุ้ง ความรู้สึกเหมือนถูกกระจกตบหน้าอย่างแรง เธอหันไป สบตากับขอทานคนนั้น แววตาของเขา ไม่ใช่ความดูแคลน ไม่ใช่ความสมเพชแต่เป็นสายตาของคนที่เข้าใจ ความว่างเปล่าในหัวใจเธอ เธอเม้มริมฝีปากแน่น หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความกลัว ซินเดอเรลล่าก้าวไปข้างหน้า เธอก้มลงช้าๆ นั่งลงข้างขอทานคนนั้น ขอทานเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มบนใบหน้าเต็มไปด้วยความสงบ สายตาอ่อนโยนไม่มีคำถาม เธอสูดลมหายใจลึก ก่อนเอ่ยเสียงแผ่ว ขอโทษที่เคยมองคุณไม่ต่างจากเศษขยะ ขอทานยังคงนิ่งเงียบ แต่แววตาอ่อนโยนยิ่งกว่าเดิม ซินเดอเรลล่ารู้สึกถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ความเงียบสงบที่ไม่ต้องมีเงิน ความเมตตาที่ไม่ต้องซื้อ เธอก้มศีรษะ ปล่อยให้น้ำตาหยดแรกไหลลงบนพื้นคอนกรีต ครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่า เธอกำลังได้เป็นคนจริงๆ ขอทานคนนั้นยิ้มบาง ก่อนยื่นมือหยาบกร้านแตะแขนเธอเบาๆ คนเราจะมีค่าก็ต่อเมื่อรู้จักคุณค่าของหัวใจตัวเอง คำพูดเรียบง่าย แต่ดังสะท้อนในใจซินเดอเรลล่า เธอเงยหน้าขึ้น สบตากับเขา และยิ้มตอบทั้งน้ำตา ครั้งแรกในชีวิต ที่เธอยิ้ม โดยไม่ต้องหวังสิ่งใดตอบแทน ซินเดอเรลล่าลุกขึ้น เช็ดน้ำตาออกจากใบหน้า แล้วก้าวเดินต่อไปบนถนนสายเดิม แต่วันนี้ เธอเดินด้วยหัวใจที่เปลี่ยนไป ไม่มีแบรนด์เนมหรู ไม่มีเสียงชื่นชมจากผู้คน มีเพียงตัวเธอและบทเรียนราคาแพง วรากรยังคงหายลับไปในเมืองใหญ่ ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน แต่ในใจของซินเดอเรลล่า ชื่อของเขาจะกลายเป็นเงาที่คอยเตือนเธอ ไม่ให้หลงทางในเงามืดของกิเลสอีก และนับจากวันนั้น หญิงสาวผู้เคยแต่งงานกับมหาเศรษฐีเพียงเพื่อเงิน ได้กลายเป็นผู้หญิงธรรมดา ที่รู้จักคุณค่าของความรักและศักดิ์ศรีของตัวเอง เธอยิ้มให้กับชีวิตใหม่ และก้าวเดินต่อไป ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าที่เคยเป็น